สวัสดีครับกับโชดวินเทจ Facebook นะครับแล้วก็เมาโชด Channel YouTube นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการจุดตะเกียง Coleman นะครับตัว 252 military นะครับ 252 military made in USA นะครับ ผลิตปีนะฮะ ตรงนี้นะครับ Coleman นะฮะผลิตปี 1969 นะครับตัว 252 military เนี่ยจะ มีผลิตด้วยกันหลายบริษัทเนาะจะเป็น ตีตาหลายบริษัทจะเป็น SMP Coleman แล้วก็ อะไรอีกอันไม่รู้ชื่อยาวๆนะครับมันมีหลายตัวนะแต่ตัวนี้เป็นของ Coleman นะจะตีตา Coleman นะฮะ1969 นะครับ ของ25ตะเกียง252เนี่ยเป็นตะเกียง รูปลักษณะคล้ายๆตัว220นะครับ 220F นะครับ แต่สีเป็นสี military นะครับแล้วก็ใช้งานเป็นตัววาล์วเดียวนะครับท่อเจนของเขาจะเป็นเจนโค้งๆนะครับเห็นไหมฮะเจนนะฮะจะเป็นเจนผมดูแล้วงานน่าจะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ไม่มีเข็มแทงนมหนูนะ ไม่มีเข็มแทงนมหนูเพราะฉะนั้น ในอุปกรณ์จริงๆอ่ะตัวนี้มันไม่มีอุปกรณ์มาให้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามันมีครบเนี่ยมันจะมีเข็มแยงนมหนูกับชุดประเจมาให้นะในนี้นะโอเคครับ วิธีการจุดนะครับตัวนี้เขาจริงๆเขาก็จะมีอธิบายอยู่นะวิธีการจุดนะเป็นคู่มืออยู่ข้างๆตะเกียงครับอันนี้มันเริ่มเลือนลางแล้วนะ เขาบอกว่า นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นคู่มืออยู่เห็นไหมครับตัวนี้เขาบอกว่าให้ปั๊มนะฮะ15-20 ครั้งนะครับ เขาบอกให้ปั๊ม 15-20 ครั้งนะครับแล้วก็ปกติครับ เปิดวาล์วก็1 ใน 4เนาะ1 ใน 4ก็ประมาณ 2-3 รอบนะครับ 2-3 รอบนะครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นสูบลมนะก็เหมือนกันนะครับหมุนเปิดนะครับหมุนเปิดหมุนปิดเหมือนกันนะนิ้วโป้งอุดเหมือนกันนะครับโอเคครับ ตะเกียงตัวนี้นะครับ ถ้ามือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ถอดโป๊ะถอดหมวกออกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เคยจุดมาเลยเนี่ยตะเกียงตรงนี้ เนื่องจากมันไม่มีตัวเข็มนะเข็มแยงนมหนูนะ มันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงในการจุดนะครับ ถ้าไม่มั่นใจมัน จะไวไฟเบนซินมันไวไฟอยู่แล้วนะ โอเคครับอันดับแรกผมแนะนำก็คือให้ถอดหมวกถอดโป๊ะออกเลยนะครับ ถอดหมวกออกครับหมุนหมวกออกไปเลยครับ ถอดจุดนะครับ จนกว่าเราชินมันแล้วครับเราถึงจะจุดทั้งหมวกทั้งโป๊ะได้นะ ที่ผมให้ถอดเพราะอะไรนะครับเพราะว่าถ้าจุดครั้งแรกเนี่ย มันจะมีลูกไฟเยอะนะครับแล้วก็มันจะเขม่ามันจะไปติดโป๊ะนะ เขม่ามันจะไปติดโป๊ะทีนี้เราก็จะทำความสะอาดยากเพราะว่าตะเกียงมันร้อนแล้ว มันจะทำความสะอาดยากครับก็ ใหม่ๆก็ให้แนะนำถอดไปก่อนจะดีกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ตามสูตรเดิมครับ ปิดวาล์วนะครับ ปิดฝาน้ำมันให้แน่นนะครับ แล้วก็มาปั๊มลมนะครับ เนื่องจากตัวนี้ตามคู่มือตามคู่มือข้างถังเนี่ยเขาเขียนว่า 15-25 ครั้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้ สังเกตดูครับช่วงสโตรกของ แก้นสูบมันจะยาวกว่ารุ่นทั่วไปนะ มันจะยาวกว่าถ้าใครมีเครื่องมือถอด ของ เช็ควาล์วรุ่นเก่าเนี่ยมันจะไม่ถึง เพราะมันยาวกว่านะตัวนี้นะครับ เขาก็เลยให้ปั๊มประมาณ25ครั้งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปั๊มไปประมาณ25ครั้งนะครับ ครับแล้วก็หมุนปิดครับ ทีนี้ วิธีการจุดนะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้มันไม่มี เข็มแทงนมหนูนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราเปิดวาล์วน้ำมันเนี่ยเราต้องค่อยๆเปิดนะครับเพราะว่าไม่งั้น มันเหมือนกับ น้ำมันมันจะออกมาเยอะเกินไปนะครับก็ จุดไฟเช็คล่อไว้นะครับ แล้วก็เปิดวาล์วนะครับรอบที่1นะครับ รอบที่2นะครับ รอครับ รอให้น้ำมันมันขึ้นนะครับรอบที่2ไม่ขึ้นก็เปิดอีกครึ่งรอบครับ มาแล้วครับ มาแล้วก็ ต้องปิดไปนะครับปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ นะครับ เนื่องจากตะเกียงมันไม่มีเข็มแยง นมหนูนะครับมันก็เลยทำให้ไฟท่วมได้ง่ายกว่านะครับ ได้เราคุมน้ำมันได้ง่ายยากกว่าไอ้พวกที่มีเข็มเร่งรีนะครับ นี่ก็จุดไปครับเผาไฟ burn ไปครับ burn จนกว่าจะติดครับ โอเคแล้วครับ นะ โอเคแล้วครับตะเกียงเราติดแล้วครับ ติดแล้วก็ โอ้ย ยังร้อนไม่ได้ที่นะครับ 252 จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าใครเคยจุด252ก็จะทราบกันดีนะครับ มันจะ จุดค่อนข้างที่จะยากกว่าตะเกียง ที่มีเข็มเยง นมหนูนะหน่อยนึงนะครับ นะครับแล้วก็อัดเสร็จแล้วก็อัดลมครับอัดลมเพิ่มเติมเข้าไปอีกสักประมาณ30ครั้งครับ ครับผมโอเคเปิดน้ำมันครับ เสร็จแล้วก็ ใส่โอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มันยังไม่ร้อนไม่เต็มที่ครับ ยังร้อนไม่เต็มที่ครับ มาแล้วนี่แหละ ครับ รอก่อนนะครับ เราให้มันนิ่งก่อนนะครับ ไม่งั้นโป๊ะของท่านเนี่ย จะมีคราบเขม่าครับ โอเค ลมมันพัดไปไม่โดนท่อเจนครับ เสร็จแล้วก็พอดีผมจุดในที่มีลมนะ มันก็เลยต้องใช้ระยะเวลา นานหน่อยที่จะทำให้ตัวท่อเจนมันร้อนครับเสร็จแล้วก็ใส่โป๊ะครับ ใส่โป๊ะเพื่อให้ สะท้อนความร้อนเข้าไปหาท่อเจนนะครับ ตัวนี้เป็นโป๊ะซี่นะ4ใบนะครับ เรื่องความ การใช้งานมันค่อนข้างจะทนนะ เพราะมันเป็นโป๊ะแยก4ใบ นะครับโอเคครับเสร็จแล้วครับ ตะเกียงก็พร้อมใช้งานครับ นี่ครับ252ครับ นะฮะ252ครับ เสียงเสน่ห์ของ252ก็คือเสียงขู่คำรามนะครับเสียงขู่คำราม ลมน้อยครับอัดลมเข้าไปอีกครับ เพราะว่าผมเติมน้ำมันมาน้อยด้วยนะน้ำมัน หน่อยเดียวใส่ไป2กลวยครับ การอัดลมนะครับมากน้อย ก็ขึ้นอยู่กับน้ำมันในถังนะแต่ให้เน้นให้อัดจนตึงมือหน่อยครับ อัดจนแบบมันมีลมสวนออกมาแทบจะไม่เข้า เห็นไหมฮะ มาแล้ว252นะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับแนะนำให้ถอดโป๊ะ ถอดหมวกออกก่อนนะครับ นะฟังเสียงครับ นะครับ ตอนนี้เป็นโป๊ะเยกตัวนี้เป็นออกจากฝ้าๆหน่อยหนึ่งด้วยนะ ไม่ใช่โป๊ะใสนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ 252 military ครับ Coleman 1969 ครับ หากมีข้อติชม หรือข้อสอบถามนะครับก็ให้สอบถามในช่องทางทั้งในแชท ทาง Facebook หรือในข้อความทางใน YouTube ได้นะครับ ฝากรับชม โชติวินเทจ Facebook แล้วก็เมาโชติ Channel YouTube ด้วยครับ ขอบคุณครับ